เปิดคลิปในโทรศัพท์ทหารเขมรถึงกับช็อกความลับหลักฐานเพียบเลยล่ะค่ะ โป๊ะแล้วโป๊ะอีกงานนี้จะแก้ตัวอย่างไรดี ไม่โง่ไม่ใช่เขมรจริงๆค่ะ พบมือถือทหารเขมร ภาพคลิปชัดวางระเบิด PMN สอง ทหารเรือเก็บกู้ทุ่นระเบิด เจอโทรศัพท์ปริศนาแถวภูมะเขือ พบหลักฐานเพียบ ทหารกัมพูชาลักลอบใช้วางทุ่นระเบิด PMN สอง แบบปฏิเสธไม่ได้ค่ะ โดยในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ ชุดเก็บกู้กวาดล้างที่หนึ่ง หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมกองทัพเรือ ที่สนับสนุนการปฏิบัติงานการเก็บกู้และกวาดล้าง ตรวจพบโทรศัพท์ของทหารกัมพูชา ทิ้งไว้ในพื้นที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษที่ฐานเหนือเมฆ ทางด้านเจ้าหน้าที่นะคะ จึงนำโทรศัพท์มาชาร์จแบตเตอรี่ และตรวจสอบภาพที่อยู่ในโทรศัพท์ โดยก็พบคลิปวิดีโอและภาพถ่ายทหารกัมพูชาถือทุ่นระเบิด PMN สอง ในคลิปเนี่ยก็มีการพูดภาษาเขมร ก็คาดว่าเป็นการแนะนำการใช้งานก่อนลักลอบนำไปฝังดิน เจ้าหน้าที่จึงได้นำโทรศัพท์ส่งให้ทางหน่วยกองทัพบกในพื้นที่เพื่อดำเนินการต่อไป ไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
វាឲ្យវាហើបមក នេះមក
វា ហើយ
ហើយមិន
យើងមានអីឆ្កឹះ
អានេះឲ្យហើម តិច
នេះ នេះនេះ
តកាត់បងមានតកាត់ ក៏លោ
នេះ នេះនេះ
នេះកន្លះដោះ បែក
នេះកន្លះ
អឺ
ដល់ពេលយើងដោះអាកន្លះនេះចេញហើយ
ទាញ នេះ
យើងទាញ ប៉ុន្តែអត់ច្បាច់នេះណា
ញ៉ា
ចាប់ ក្រោក
ហើយកាន់ឲ្យ ជាប់វារបូតអីធ្លាក់
បត់មិនបត់នេះ
ទាញអានេះឲ្យ ចេញ ទាញអានេះចេញមក
នេះ ចេញ
លន់ប៉េះ
ឲ្យ លឺឲ្យ ឲ្យលឺក្លឹកឯង
ទាញឆ្លិច មក អានេះ អត់មានក្លឹកទេចេញអានេះបណ្ដោយ
ហ្នឹង
ញ៉ា
យក នេះចេញ
យកចេញ ហ្មង
យកនេះចេញបណ្ដោយ
អូយកអាលឺនេះចេញហ៎
ហ្នឹងហើយ ហើយ
នេះ ទាញ
អានេះអា កន្លះនេះ អាកន្លះដែលវាធ្វើដូចយើងកន្លោះខ្សែមួយហ្នឹង
លន់ ផែ
អឺ
ហូតអានេះចេញហើយយើងកាន់កាន់ឲ្យជាប់ពាត់របូតដៃអីកាន់ទាញឲ្យរៀងថ្នមថ្នមមកទាញអានេះភ្លុចហើយ
យកដាក់
កាន់ទៅ ហើយ
ដាក់ទៅ
កាន់
យើងនេះកម្មដោហ្នឹងហើយកម្ម ដាក់ វាទៅ
ចូល អត់មានមូល នេះទេអត់ទេ អត់មានមូល
មានទេ
មួយ
អត់មានមូមានអីទេ
សេថាមូល
ណែឃើញបងបេកាគាត់ មូជី
អត់មានមូទេ
អឺ
អរេអានោះមានតទេ
មានតោ នៅមានកន្លែង សេរី
និយាយតនេះ មាននឹងណា
អានេះវាអត់មាន ស្អីទេ
គាត់ យូរមកលេងមូឲ្យមើលទេនេះចឹងដឹង
អា
យកเขาមូល ញាក់ ដៃព្រឹស
អានេះគេយើង ដោះនេះ ដោះតែអានេះហើយទប់ចេះ
ខ្ញុំដាក់ ជាមួយ
មកកុំឲ្យ របូតដៃទាញអានេះឲ្យចេញភ្លុចមក
ដកយកអាហ្នឹងចេញបណ្ដោយ
តិចលេខតែងចុចនេះទៅ
ទេ
នេះគេរត់
អាហ្នឹងអត់ទេ
បីហាងប្រាប់
ทั้งนี้นะคะถือว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีไหวพริบที่ดีมาก เมื่อพบหลักฐานแล้วรีบตรวจสอบ ที่สำคัญภาพในโทรศัพท์ระบุไว้ด้วยว่าถ่ายวันไหน มียันชื่อทหารเขมรที่วางทุ่นระเบิด จึงถือเป็นหลักฐานชั้นดีเลยทีเดียว เอ้า งานนี้จะแก้ตัวว่ายังไงล่ะคะ ขณะที่เพจกองทัพบกทันกระแสค่ะได้มีการโพสต์ความแบบเจ็บแสบว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลเขมรค่ะเขมรผิวพรรณท่าทางและรสนิยมเลียนแบบกันไม่ได้ล่าสุดหลักฐานชี้ชัดส่งให้ ไอ โอ ที โปรดสังเกตป้ายชื่ออามประเทศและที่สำคัญสายสิญจน์ที่กัมพูชาเนี่ยชอบใส่เออรสนิยมเนี่ยมันบอกกันไม่ได้มันเลียนแบบกันไม่ได้นะคะส่วนทางด้านของเพจไทยอาร์มี่ฟอร์ดค่ะได้มีการโพสต์ความถึงเรื่องนี้ว่าหลักฐานชัดๆที่กู้ได้จากโทรศัพท์มือถือที่ทหารกัมพูชาทำตกเอาไว้บริเวณภูมะเขือชัดแบบทิ่มตาแล้วชัดแบบไม่รู้จะชัดยังไงว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดแถมยังมีวางกับดักแบบโบราณอีกด้วย แต่เอาเถอะครับเหมือนทุกครั้งเชื่อว่ากัมพูชาต้องออกมาแถแน่นอน เอามาสมาชิกเนี่ยมาช่วยกันคิดมุกดีกว่าว่ากัมพูชาและเจมาลีแกจะแถว่าอะไร อ่ะอาจจะแถว่าเป็นภาพ เอ ไอ จัดฉากโดยซื้อเครื่องแบบจากตลาดโรงเกลือหรือเปล่า เออ มุกนี้ใช้ได้ไหม หรือว่ามุกต่อมาค่ะ ทุ่นระเบิดของปลอมมันไม่ใช่ของจริง อันนี้ได้อันนี้ได้ ช่วยคิดเวลาค่ะ ก็ปักหมุดรอดูเลยนะคะว่างานนี้เนี่ยเขมรจะแก้ตัวว่าอย่างไร และจะเป็นจริงอย่างที่คนไทยทำนายเอาไว้หรือไม่ มารอติดตามกันค่ะ